เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกกับควิสเกมกันเลย
นี่เป็นภาชนะอะคริลิกธรรมดาทั่วไปนะครับมีอะไรอยู่ข้างในไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะหนึ่งคือลูกโป่งครับธรรมดาลูกหนึ่งลูกโป่งอ่ะจับดูก่อน ลูกโป่งธรรมดาธรรมดาสองครับคือนี่ฮะ อุปกรณ์ไฮไลท์ของเราในวันนี้อ่านสิครับมันคืออะไรครับ
เครื่องช็อตไฟฟ้าป่ะคะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องช็อตไฟฟ้า
และนี่ครับอุปกรณ์สำคัญของเราในวันนี้ก็คือเจ้าเครื่องช็อตไฟฟ้าเครื่องนี้แหละครับช็อตประกายไฟออกมาเป็นเส้นเลยทีเดียว
ถ้าเกิดเหตุอันตรายใดๆก็ตามเราก็สามารถใช้นี้ป้องกันตัวได้ถูกไหมฮะก็แค่กดปุ่มครับก็จะเกิดการ spark ไฟฟ้าขึ้นมาตรงหัวปลายนะฮะครับส่วนนี้คือภาชนะใสธรรมดาครับและนี่คือถังแก๊สครับไม่ใช่ถังแก๊สที่เราใช้ที่บ้านนะครับนี่เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งครับมีชื่อว่าซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์นั่นเองครับก๊าซนี้เป็นก๊าซที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่มีกลิ่นแสดงว่า
ไม่ได้
เราอยู่ในอากาศนี้รู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับใสๆไม่เห็น
ไม่รู้เพราะว่า ใสๆมองก็ไม่เห็นด้วย
ใช่
กลิ่นก็ไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่า
ใช่ ใช่เลย
เดี๋ยวพี่บ๊อบจะลองดูนะครับเมื่อใส่ก๊าซลงไปในภาชนะนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะมาดูฮะ
เอาล่ะสิครับคุณผู้ชมเนื่องจากแก๊สนี้นี่ไม่มีทั้งสีและกลิ่นครับก็เลยทำให้มองไม่เห็นแต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าแก๊สนี้มีอยู่จริงครับ
อ่าลองดูครับตอนนี้ใส่ก๊าซลงไปแล้วนะครับนี่คือ SF6 Sulfur Hexafluoride นะครับเมื่อใส่ก๊าซลงไปจะทำยังไงดีเราจะรู้ได้ไงว่าก๊าซอยู่ตรงไหนยังไงบ้างก๊าซอยู่ตรงไหนลองพิสูจน์ดูนะครับเมื่อใส่ลูกโป่งไปปุ๊บ
ลอย
โอ้ลูกโป่งลอยได้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเนื่องจากแก๊สนี้นั้นหนักกว่าอากาศนั่นเองครับเมื่อใส่ลูกโป่งลงไปนี่ก็เลยทำให้ลอยอยู่บนแก๊สได้แบบนี้แหละครับ
คำถาม ไม่ได้อยู่ที่ลูกโป่งครับ แต่อยู่ที่เครื่องช็อตไฟฟ้าเครื่องนี้ครับคำถามครับถามว่า ถ้าเราเกิด spark เครื่องช็อตไฟฟ้านี่ครับ กดอย่างต่อเนื่องนะครับและจากนั้นครับจุ่มลงไปในแก๊สนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาละครับคำถามของเราในวันนี้ก็คือถ้าเรากดเครื่องช็อตไฟฟ้าค้างไว้แบบนี้จากนั้นก็ใส่ลงไปในกล่องที่บรรจุแก๊สซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราลงไปฟังตัวเลือกกันเลย
ข้อหนึ่งครับ การที่เรา spark อย่างต่อเนื่องนะครับพอจุ่มลงไปปุ๊บ เครื่องช็อตไฟฟ้านั้นยังคงทำงานอยู่นะครับแต่เราจะไม่เห็นประกายไฟเลยนะครับแต่ยังคงทำงานอยู่คือถ้าเอามือเข้าไปแล้วก็ช็อตได้เหมือนกันนะครับ ข้อสองครับก๊าซนี้นะครับมันมีอยู่ตอนนี้นะฮะแต่เมื่อไหร่ถ้าเราเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าจุ่มลงไป มันจะไปสลายก๊าซออกจนหมดเลยครับทำให้ลูกโป่งเนี่ยแทนที่จะลอยอย่างนี้ กลับร่วงลงไปเหมือนเดิมครับเพราะว่าก๊าซหายไปหมดเลยหรือข้อสามครับก๊าซที่เราบอกว่าไม่มีสีไม่มีกลิ่นมองไม่เห็นแบบนี้เมื่อเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าจุ่มลงไปนะฮะขณะที่มันทำงานอยู่ ก๊าซนี้จะมีสีขึ้นมาทันทีให้เราเห็นเลยครับและสีก็คล้ายๆกับเครื่องช็อตไฟฟ้าด้วยคือฟ้าๆขาวๆด้วยนี่คือสามข้อนะฮะถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับหนึ่งนาทีครับเชิญฮะ
จะเป็นข้อไหนเลยครับเนี่ยถ้าเรากดเครื่องช็อตไฟฟ้าให้ค้างเอาไว้จากนั้นก็ใส่ลงไปในกล่องที่บรรจุแก๊สซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างเครื่องช็อตไฟฟ้าจะไม่ทำงานเมื่ออยู่ในแก๊สนี้หรือว่าข้อสองแก๊สที่อยู่ในกล่องจะหายไปหมดเลยครับหรือว่าสุดท้ายแล้วแก๊สที่เราบอกว่าไม่มีสีและกลิ่นมองไม่เห็นจะมองเห็นเป็นสีฟ้ากันแน่ครับมาดูคำตอบกันเลยดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามคำตอบคือข้อสองกับข้อสองครับตอบเหมือนกันเลยครับโอ้โห มันเป็นข้อสองคือก๊าซจะหายไปหมดเลยจากความรุนแรงของเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับอ่ะมาดูกันก่อนครับ ราชินีบรูนะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าความแรงของมันนะคะ
ครับ
ความแรงพอจุ่มไว้ปุ๊บมันจะทำให้แรงแล้วอากาศข้างล่างอ่ะมันตีมันแตกได้ค่ะเหมือนก็แตกเป็นไอออนทำนองเนี้ยค่ะ
แต่เป็นไอออน
ใช่ค่ะมันก็อาจจะเบาขึ้น
ฮะ
มันก็จะลอยตัวขึ้นสูง
อ๋อก๊าซตัวนี้มันหนักอยู่มีน้ำหนักอยู่ก็กลายเป็นก๊าซที่เบากว่าอากาศ
ทางราชินีบูรณะนั้นก็วิเคราะห์เอาไว้ว่าเครื่องช็อตไฟฟ้านี่จะทำให้แก๊สที่เบากว่าอากาศและก็ลอยออกไปหมดนั่นเองครับ
ฟลูออไรด์นะครับ
ครับ
เหมือนตัวหนึ่งครับไก่ตัวหนึ่งอ่ะมันจะมีแรงระหว่างกัน
ครับ
กระทำกันอยู่เพื่อดึงดูดแล้วทีเนี้ยพอเราใส่ไปทีแรกมันก็จะอยู่ติดกันเลยครับพอเราเอาไอ้เครื่องช็อตไฟฟ้าครับใส่ลงไปไอ้เนี่ยมันความตักสูงความต่างศักย์ความต่างศักย์สูงมาก
ฮะ ครับ ฮะ
มันต้องมีพลังงานสูงมากสูงพอที่จะสลาย
แรง
แรงสองแรงระหว่างสองตัวนี้แรงเชื่อมระหว่าง
แรงเชื่อมระหว่างโมเลกุล
ที่มันยึดกันอยู่เนี่ยนะ
โมเลกุลใช่ครับ
ใช่
อ่ามันก็เลยหายไปหมดเลย
ใช่ลอยขึ้นไปแบบมันไม่หายแต่ว่ามันลอยกระจายออกไป
เอามันลอยกระจายออกไปเอาละ ต่อมามีเหตุผลดูน่าเชื่อถือทั้งสองทีมเลยมาครับมาลุ้นกันครับเชิญฮะ เอาละครับและ คำตอบข้อนี้ครับจะเป็นอย่างไรนะฮะจะเป็นช้อยข้อหนึ่ง สอง หรือสามครับข้อ
สองค่ะ
ข้อสองครับมันจะหายหมดนะฮะพี่บ๊อบจะทดลองนะครับกดปุ่มเลยนะฮะช็อตปุ๊บ ดูครับ
จับตาดูให้ดีครับคุณผู้ชมจะได้คะแนนไปทั้งคู่หรือไม่มาดูกันเลยครับ
ดูครับ และมัน ติดเหมือนเดิมครับตอบข้อหนึ่งครับ
โอ้โหและสุดท้ายแล้วนั้นเครื่องช็อตไฟฟ้านี่ก็ไม่สามารถทำงานได้เมื่ออยู่ในแก๊สนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูภาพนั้นอีกครั้งครับนี่แหละครับเมื่อเรานำเครื่องช็อตไฟฟ้าที่ทำงานอยู่ลงไปในกล่องที่บรรจุแก๊สซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์เอาไว้เครื่องช็อตไฟฟ้าก็จะไม่เกิดการช็อตแบบที่เห็นนี่แหละครับแต่เมื่อเรานำเครื่องช็อตไฟฟ้าออกมาที่มีอากาศปกติก็จะสามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้งนั่นเองและที่สำคัญเจ้าแก๊สที่ว่านี้ก็ไม่ได้หายไปไหนอีกด้วยครับเดี๋ยวเราเรามาฟังคำอธิบายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จากดรวรวรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตในโครงการพสวททสวทรองผู้อำนวยการสถาบันการเรียนรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกันเลยครับ
ทำไมมันถึงไม่ทำงานเวลาจุ่มลงไปในก๊าซนี้
ครับ มี keyword นะครับคำสำคัญอยู่คำหนึ่งก็คือว่ามันคือแก๊สเฉื่อย
แก๊สเฉื่อย
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ความเป็นแก๊สเฉื่อยเนี่ยมีความเสถียรสูง เพราะฉะนั้นมันไม่แตกตัวง่าย ในอากาศนี่มันมีแรงแรงดันสองข้างเนี่ยสูงใช่ไหมครับ อากาศเนี่ยมันแตกตัวตรงนั้น แล้วก็มันมีการไหลของกระแสผ่านอากาศ พวกแก๊สที่มันมีประจุ
อ๋อครับ
ตรงนั้นนะครับ มันก็วิ่งไหลไปไหลมาขึ้นมา เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าพอเราจุ่มไปปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรายกกลับมาเครื่องช็อตเนี่ยเจออากาศอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
มันก็ทำให้เราเห็นว่ามันช็อตได้อีกครั้งหนึ่ง
อากาศแตกตัวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็เลยกลายเป็นความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นแบบมากมายนะฮะตรงด้านบน
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยในหม้อแปลงใหญ่ๆเนี่ยปกติเนี่ยตามวงจรไฟฟ้าเนี่ยคืออัดแก๊สซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์เข้าไปนะครับแก๊สเนี่ยมีความเสถียรค่อนข้างสูงแล้วไม่แตกตัวเพราะฉะนั้นการเกิด spark ทำให้เกิดไฟไหม้เนี่ยแทบจะหายไปเลยนะครับ
อ๋อ
ใช้เยอะในอุตสาหกรรมพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นจากข้อนี้นะครับก็ทำให้น้องๆทั้งสองทีมนะครับยังไม่มีคะแนนนะครับ
จะได้มาก
SF6 นี่นะครับซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์นะครับรู้จักกันดีเลยนะฮะแต่ว่าถ้าสมมุตินะฮะถ้าสมมุติว่าเกิดคนทางบ้านนะครับอย่าไปใช้แก๊สหุงต้มนะฮะแก๊สหุงต้มใส่เข้าไปแล้วเอาไปช็อตนี่ระเบิดเลยนะครับเพราะมันคือเกิดการ
ครับ อืม
spark ไฟนะครับอันตรายห้ามทดลองเด็ดขาดเลยนะครับ
มีฝากนิดนึง ครับ
นี่เป็นก๊าซเฉื่อยนะครับที่สามารถเอามาทดลองได้นะครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นคำอธิบายว่าทำไมเครื่องช็อตไฟฟ้าถึงไม่สามารถทำงานได้เมื่ออยู่ในแก๊สซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ครับ ก็เพราะว่าแก๊สนี้เป็นแก๊สเฉื่อยที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้นั่นเองครับ